เอามาถึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสได้รับเชิญไปที่ โรงแรมรามาการ์เด้นนะครับจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่เขามีการสัมมนารวมพลังสื่อมวลชนสี่ภาคร่วมสร้างสรรค์สังคมปลอดบุหรี่นะครับอ่าอันนี้บังเอิญผมถ่ายเองนะฮะผมขึ้นเวทีก็เลยไม่ได้ถ่ายตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็มีวิทยากรหลายคนนะครับในช่วงของผมนี้ผมก็ขึ้นกับทางบรรณาธิการ Go South Thailand ที่จังหวัดกระบี่เขามาทำรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ที่ใต้นะฮะ
อืม อืม
ก็ร่วมขึ้นมาคุยกันนะครับแล้วก็
อืม
ครับ
มีเรื่องกฎหมายนายจิรวัฒน์อยู่สบายนะฮะมาคุย
อ๋อมีสื่อมวลชนอุบลไปด้วยฮะ
สื่อมวลชนมีฮะสื่อมวลชนวนไปประมาณสามสี่คนเลยครับ
มีนายกสมาคมสื่อมวลชน
มีคุณอุ้ยนันทิยามีท่านชลทิศมี
อืม อืม
คุณตุ้ยนะฮะดีเจตุ้ยปิยวันเกษ
อ๋อปิยวัฒน์เกษเสนา
อา
เสนานะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ทำไมผมไม่ได้ไปบ้างฮะ
ร่วมด้วยช่วยกันไม่ทราบเหมือนกันฮะอันนี้ไปเจอกันผมไปเจอกันไม่นัดหมายด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะอืม
ผมก็ไปเจอกันที่นั่นแหละครับมีคุณหมอประกิตเนี่ยครับวาทีสาธุกิจนะครับเนื้อหานะครับที่คุยคือผมอยู่จนถึงบ่ายๆก็เดินทางกลับนะครับ
อืม
ก็
พอเราไปเลี้ยงเรากลับว่างั้นเถอะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงหมายความว่าเขาสัมมนากันสองวัน
<chuckles> ครับ
<laughs> ครับ
แต่ผมก็ต้องกลับมาจัดรายการกลัวคุณนพพรจัดรายการคนเดียว
อ๋
อ๋อ
เป็น
อเหตุผล
ครับ
ห่วง
ดี
ผมครับ
แล้วก็กลับมาจัดรายการแปดโมงเช้าข่าวสิบเอ็ดด้วย
โอ๊ย อ๋อเป็นห่วงราชการนี้ว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ
ไม่อย่างนั้นเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เข้านะฮะแปดโมงเช้าอ่ะถ้าอยู่อีกวันหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า นี
เอา ๆ ๆพูดข่าวต่อเดี๋ยวเวลา
่
เวลาจำกัดอยู่
ถามทำไมล่ะครับ
เขาได้อะไรบ้างฮะในการสัมมนาเนี่ย
คุณบังออนนิธิภักดีเนี่ยได้ไปประชุมกับ เอฟ ที เอ บอกว่าบุหรี่เป็นสินค้าอันตรายไม่ควรที่จะลดภาษีใน เอฟ ที เอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีข้อมูลหลายอย่างนะครับ เอาไฮไลท์เลยดีกว่านะเพราะเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ
อา
ไฮไลท์ก็คือเนี่ยครับเอ่อเรื่องของบุหรี่นี้นะครับ ในการรณรงค์ปีนี้วันงดสูบบุหรี่โลกเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เขาบอกว่านะครับมีนักวิชาการมาบอกว่าฤทธิ์การเสพติดของนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่เนี่ยมีฤทธิ์เท่ากับเฮโรอีน
อืม
ป๊าด
บ้า
ด็อกเตอร์กิตติกันภัยนิเทศศาสตร์จุฬานะฮะ
แม่นบ่เหรอ
ได้หยิบยกเอามาเพราะฉะนั้น บุหรี่นี่ถือเป็นยาเสพติด แต่ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นยาเสพติด
อ่า
อืม
ก็ขายได้นะฮะ
ครับ
ขายได้เพราะฉะนั้นปีนี้จะรณรงค์ให้ สังคมเนี่ยรู้นะฮะให้รับทราบให้ได้ว่าบุหรี่คือยาเสพติดแก้กฎหมายให้บุหรี่เป็นยาเสพติดซะเหมือนยาบ้าเหมือนอะไรต่างๆนี่ฮะ
อืม
ในอนาคตข้างหน้านะครับ
ครับผม
ฮะเป็นสินค้าอันตรายนะครับ
ครับ
ไม่น่าสำเร็จ
ไม่น่าสำเร็จนะฮะ
อ่า
<chuckles> ให้กำลังใจกันแหน่ให้มันก็ดี <chuckles>
<laughs>
นะครับแล้วก็มีการพูดคุยถึงข้อมูล
อืม
ที่ ห้าม ห้ามโรงงานยาสูบหรือห้ามบริษัทบุหรี่เนี่ยทำ ซี เอส อาร์
อิหยังล่ะครับซี
ซีเอส อาร์ ก็คือทำการตลาดเพื่อสังคมอ่ะ
เอส อาร์
อ
อืม
คล้ายๆกับเอาเงินที่ได้กำไรเนี่ยมาทำช่วยโรงเรียนช่วยโน่นช่วยนี่
ืม
อ๋อมารณรงค์อะไรอย่าง
นะ
เอาอย่างนี้ก็
นี้นะครับ มา
เขา
ไปส
ปลูกป่าแบบนี้
ก็ออกกฎหมายมติครม.อนุมัติแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ยังไม่มีผลบังคับใช้เลย
อย่างนี้ก็ไปสนับสนุนทุนเอ่อฟุตบอลไม่ได้ฮะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โรงงานยาสูบโรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง
บริษัท ทีทีเอ่อ สโมสรทีทีเอ็มอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้
อืม
นะฮะถ้าเป็นสินค้าบุหรี่ซึ่งมติครม.ออกมาแล้วแต่ว่ารัฐมนตรียังเฉยอยู่ อันนี้คุณหมอประกิตบอกนะฮะก็กระซิบมาที่สื่อมวลชนว่าเอาลองทวงถามกับรัฐมนตรีคลังสิว่ามติครม.ออกมาแล้วทำไมไม่มีผลบังคับใช้เขาก็ยังมี ซี เอส อาร์ ออกมาอยู่
ครับ
ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการขายบุหรี่นั่นเองครับ
อืม
อ่า
ยาเสพติดเหรอแต่มันเป็นยาเสพติดที่ไม่แรงนะ
มันก็เป็นยาเสพติดจริงๆ
หมายหมายถึงว่าคือคือมันเสพแล้วติดจริงแต่ว่ามันไม่ได้ไปก่อความเดือดร้อนให้ใครคนอื่นอ่ะหมายถึง
เดือดร้อนฮะบุหรี่มือสองมือสามไงฮะ
ก็เดือดร้อนอยู่แต่ว่าคือมันไม่ได้เสพแล้วแบบมีเขาเรียก
คือถ้าเผื่อถ้าเผื่อจัดระดับความรุนแรงของของปัญหานี่ระหว่างบุหรี่กับสุราผมว่าสุรามากกว่าเยอะเลยนะฮะ
อ่า
ฮะ
เมาแล้วขาดสติ
ถ้าเผื่อจะรณรงค์นี่ผมว่ารณรงค์เรื่องของสุราน่าจะจะดีกว่า
นะฮะ
ฮะ
ตัวบุหรี่นี่คือว่าเป็นภัยที่รองลงมาแบบนี้ครับผมแต่ถามว่ารณรงค์ดีไหมก็ดีนะฮะแต่ว่าแต่ว่าตัวที่รุนแรงนี่คือปัญหาใหญ่นี่คือตัวสุรานี่ผม
ก็ดี
ครับ
อืม
อยากให้เน้นตัวนี้มากกว่าใช้งบตัวนี้มันลงที่สุรามากกว่า
สุราก็ทำอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าก็ไม่ได้ผล
พอดีตอนนี้ ตอนนี้ผมไปที่บุหรี่ก็เลยมาคุยเรื่องบุหรี่เดี๋ยววันไหนไปที่สุราแล้วจะมาคุยให้ฟังนะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง
อ่า ครับผม ครับผม ครับ